ต่อเลยต่อเลยต่อเลย EP 2 EP 2
กระดาษใหญ่ต้องเป็นรางวัลพิเศษ เพียวเพียวฉากครับเพียวฉากเพียวฉากอยู่ไหน
เที่ยวอยู่ไหนคะ
ผู้ใดชื่อเพียว แต่เพื่อนผัวมันเป็นแต่
ผัวยายแต่ ของเธออยู่สาย
เพียวฉากนะครับเพียวฉากนะ
เที่ยวสาย
EP 2เลยตอนนี้
อันไหนอันไหน
EP 2แล้ว เพราะว่าคนเยอะนะคุณ
ไปจิ้มเปิดแล้วแม่มันจะมีงูออกมา
อยู่ฝั่งนี้
เพียวฉากนะอันนี้นะอาบนะเพียวฉากนะ
ค่ะ
แล้วอุ้ยแม่ได้อะไรอะครับ
เพียวฉาก
อุ้ยเลิศ
นี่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  จับแทนผัวค่ะให้น้องก่อน
สวัสดีจ้า
เพียวฉาก เพียวฉากเนาะอาราเตจับแทนผัวนะ อาราเต
นะ จับอีกอีกจับ
นะ บอกเอาบอกเอา
อย่าบ่นหลายไปนะ
เออ พูดอ่านว่า
เท่าไหร่อามได้หม้อต้มเหรอ
อย่าคุรีนะไม่งั้นได้ใบดำผัดสองนะ
ดูชื่อ
ดูชื่อนะครับ
ตัง
เจด้า
ได้ของเจด้าค่ะ
ไหนใครชื่อเจด้าลูก
ไปลูก
โอ้โห
ไปถ่าย
เจด้าอาราเตหน้าเหมือนกันเลย เจด้าอาราเต
เจด้าจับต่อลูก
ไปแล้วไปแล้ว
ทุกคนลุ้นมาก
กูรุ่นอีกอันหนึ่งรู้ไหมของใครเข้มข้น
ทำคลิปได้นะทำคลิปได้นะทำคลิปได้นะ
น่าแม่ น่าลุ้นมาก
เข้มข้นเข้มข้น
เอาอันเดียวลูก
รางวัลใหญ่อีกแล้ว รางวัลใหญ่อีกแล้วนะเนี่ย
รางวัลใหญ่นะคะเจด้าได้ของใคร
เข้มข้น
ผู้จัดการมาเดียว ผู้จัดการมาเดียวนะครับของแท้ครับของแท้ครับ ของแท้นะลูกอันนี้ของจริงนะ ผู้จัดการมาเดียวไม่กี่รางวัลรางวัลหนึ่งมามอบเลยครับว่าอะไรอย่าเอามาตั้งรอ
ป๊าด 1,000เลิศ
เอาไว้แต่เปิดถ้าเราได้ยินขันแสงฟังได้ลูก
ฮะ ต่อไปในความคำหยาบนิดหน่อยนะครับเพราะว่าสนุกจริงสนุกมาก
ทุกคนครับและแล้วเขาก็เกิดมาคู่กัน หน้าเดียวกันเลยหน้าตามึงแรกมึงจะเสียงดังได้อยุ่ใต้หรอก
เปิดเสียงเหรอค่ะไม่ได้ปิดเสียงนะแต่ว่าเสียง
เดี๋ยวผู้จัดการจับหน่อยค่ะ
จับไหม จับบอกให้นิดหน่อย มันจับคือเรามันต้องเปลี่ยนให้ชื่อผู้อื่นคือเรา
ขอเจด้าหมันครับ
ไหนแล้วจับ
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังเนอะ
นี่ คบ2พอลล่าพอลล่าพอลล่าใครชื่อพอลล่าลูก
ได้ของพอลล่าค่ะลูกพอลล่าค่ะ
ใครชื่อพอลล่าอ๋อพอลล่าพอลล่าต้องพอลล่าจับใช่ไหม ให้พอลล่าจับใช่ไหม
สลัด
พอลล่าจับนะคะ
อีพอลล่าสลัด
อันนี้พอลล่านะลูกนะ
ขอให้ได้
พอลล่า
ฉัน
ของพี่ก้อย
นะคะพอลล่า
ว่าเห็น
อยากได้ของพี่ก้อย
นะ รางวัลใหญ่เราเหลือเยอะนะฮะโดยเฉพาะมาม่านะฮะมาม่า2แพ็คยังเหลือนะฮะไม่ได้ออกสักแพ็คนะ
เพราะผม
อ่า
พอลล่านะครับได้ผ้าห่มพอดีเลยนอนอยู่เรื่องรถฟ้า
พอลล่าจับลูก
ท่านนั้นเห็นบ่ท่านนั้นเห็นบ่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 
เห็นด้วยบอลลูก
รางวัลใหญ่อีกแล้วรางวัลใหญ่อีกแล้วมาแล้วครับ
รางวัลใหญ่นะคะ
ฟิล์มพระเอกใครฟิล์มพระเอก
พระเอกฟิล์มค่ะลูกมาเร็ว
ไปแบบฟิล์ม
พระเอกฟิล์ม
เสีย สลัด
น้องฟิล์มครับ ที่บอกเขียนว่าฟิล์มณัฐพลแม่นบ่ฟิล์มนี่บ่มีฟิล์มเดียว
ฟิล์มเดียวค่ะ
มีฟิล์มเดียว เออสมกันลูกเหมาะสมกันที่สุด
โอเค
เหมาะสมกันที่สุดอีต่อมึงไงเฝ้าเงียวเฮียได้ต่อรางวัลไงเหลือหลายอยู่ต่อผมสั้นผมยาวสู้จะมาจับได้ของกันเด้อต่อผมยาวได้ของต่อผมสั้น
ไปซื้อน้ำกันพร้อมเด้
ขอบคุณครับโอ้ผ้าห่มลูกพี่ฟิล์มมอบความอบอุ่นให้หนู
อืม
อันใหญ่กับอะไรใหญ่เสมอไปดอกลูกบางทีมันก็หลอกตา นี่อันใหญ่อีกแล้ว
รางวัลใหญ่นะคะ
นางฮอตดี้ กะแตแม่ครัว
รางวัลใหญ่ค่ะแม่กระแตอยู่นั่นน่ะนั่งอยู่นั่น
แต่ได้เวลาออกโลกแล้วแต่
ไต่บุนี่
เบิ่งเวลาหน่อยเด้อ
2 ทุ่ม 6 นาที
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังไปเลย แต่จับอีกแล้วบ่มาหันจับแซมผัว เนี่ยสาธุอีกแล้ว
รอบสุดท้ายเลยได้แม่
ใครชื่อโตลุง
ตัวลูกค่ะ
โตลุงมาลูกมาอุ้ยหนูโตลุงจิลูกพอดีเลยเสิร์ฟกับพ่อปลายแม่แต่นะลูกเด้อ เนี่ยได้อันเก้าป่ะเนี่ยน้องโตลุงมอบนะครับถ่ายรูปไว้อยู่เนาะ
อ่ะตัวลูกจับต่อ
โตลุงจับลูกจับ ของก่อยก็น่าหนอกแค่เนาะเนาะจะได้เงิน
อยากได้แล้วอะอยากจับแล้วอ่ะ
ป๊อปคอร์นใครชื่อป๊อปคอร์น
ได้ของป๊อปคอร์นค่ะ
อ๋อ พอดีเลยลูก เอ้าอยู่โตลุงเขาก็ขายป๊อปคอร์นอยู่ติ อยู่โตลุงก็ขายป๊อปคอร์นติ
เต้ย
เร็วเร็ว
ของป๊อปคอร์นค่ะ
เอเจนใครที่ได้แล้วก็แต่งตัวไปด้วยใส่ชุดไปด้วยก็ได้นะลูกนะมันจะได้ทันเวลา ป๊อปคอร์นจับต่อครับ ฟ้าใส
อ่าของ
ฟ้าใสสถาพรใช่ไหมฟ้าใสเดียวใช่ไหมฟ้าใสลูกฟ้าใสครับฟ้าใสนะครับฟ้าใสนะลูกนะมาเลยลูกมาเลย
ใช่ค่ะ ยุใส่ละฟ้า อ๋อของฟ้าใส
โอ้ยไม่ถึงชื่อฉัน
รางวัลเหลือเยอะอยู่นะรางวัลใหญ่เหลือเยอะอยู่นะ ของพี่ศิลปินยังไม่ออกเยอะเลย
ฟ้าจับโลก
ถ่ายคลิป
โอ๊ย
รางวัลใหญ่อีกแล้วนะคะ
รางวัลใหญ่นะครับฮอตดี้ทวีศักดิ์ ฮอตดี้ไปเลยลูกเอาซุปไก่ไปเลยซุปหนึ่งไปขังไก่ตีจากฮอตดี้ นี่ยังอ่ะ
อะไรนะ
ตั้งแต่แม่ป้า สุดๆมากลูก น่าจะเป็นพัดลมร้อน
ของพี่ฮอตค่ะพี่ฮอตจับต่อค่ะ
ฮอตดี้จับ
เราจับของขวัญกันนะคะปีใหม่
ฮอตดี้จับต่อ
ไม่ลุ้นอ่ะลุ้นมากเลย
มาเลย พี่ท็อปหนึ่ง แม่นบอ เอาท็อปหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในซองค่ะที่รัก ฟ้าเธอ ได้ซอง้ได้เด
โอ ย เอาคานมไปให้ น้องเพชรเด้อ
พี่ฮอตจับค่ะ จับเลยพี่ฮอตจับท็อปสองไหม
ปองใครชื่อปองลูกใครชื่อปองมาลูกมา
น้องปองค่ะปอง
พอดีมันเป็นไปบ่ได้เด้อเด้อสิบ่ได้ของข่อยจังได
ตามติดต่อ EP 3นะครับ EP 3